คนเรามีความเชี่ยวชาญและความรู้ในเรื่องต่างๆแตกต่างกันออกไป บางคนเก่งค้าขาย บางคนทำอาหารเก่ง บางคนเก่งด้านกีฬา ซึ่งเราอาจเลียนแบบได้ไม่ดีเท่าที่ควร เพราะไม่ใช่ความสามารถที่แท้จริงของเรา จะทำให้เกิดความเบื่อหน่ายและล้มเลิกได้ เมื่อรู้จักตัวเองว่าถนัดอะไร ควรทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด เมื่อมีความชำนาญ คุณภาพก็มี คราวนี้แหละ คนที่จะยอมรับและกิจการก็จะดีขึ้นเอง เมื่อมีคุณภาพดีแล้ว ก็ต้องรู้จักพอใจกับสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้ อย่าทำอะไรที่เกินขีดความสามารถของตน จะกลายเป็นความผิดพลาดแทน รู้จักทำกิจการงานต่างๆ อย่างค่อยเป็นค่อยไป มีความสุขกับกิจการเล็กๆ น่าจะช่วยให้ชีวิตมีความสุขขึ้นได้ ไม่ต้องไปพยายามทำกิจการใหญ่โต อย่างเถ้าแก่ข้างบ้าน ความร่ำรวยอยู่ที่ใจเรากำหนด ไม่ควรรอว่าต้องมีเงินล้านแล้วรวย มีแค่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ก็รวยได้ในใจของเราที่รู้จักเศรษฐกิจพอเพียง